สวัสดีครับ ก็วันนี้ครัวบ้านๆอาหารเหนือนะครับ โดยผมณรงค์นะครับ เป็นผู้จัดทำนะครับ วันนี้จะแกงเห็ดลมนะครับ ใส่ ผักชะอมนะครับ แล้วก็ผักแคนะครับ หรือว่าใบชะพลูนะครับ แล้วก็ใส่ปลาทูเค็มนะครับ ปลาเค็มนะครับ ครับ ไปดูวิธีการทำเลยครับ อันดับแรกก็เอาเห็ดลมมา มาหั่นมาซอยกันนะครับ อันนี้เราไม่เอานะครับ ทิ้งครับ ผักชะอมเอามาเด็ดนะครับ เด็ดเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ ใบชะพลูเอามาหั่นครับ ครับ อันนี้คือส่วนประกอบที่จะตำใส่ไปลงในหม้อนะครับ ก็จะมีกระเทียมพริก ถั่วลิสงปลาเค็มแล้วก็กะปินะครับ ตามเลยนะครับ ก็ใส่พริกครับ กระเทียมก่อนครับ ถั่วลิสงนะครับ ใส่ไปครับ กะปิครับ ปลาเค็มนะครับเอามีด ตัดตรงปลายหางนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลอกนะครับ เอาแต่เนื้อครับ ครับ แล้วก้างออกครับ ตามครับ ใส่แกงนะครับ เดี๋ยว ตักเอาน้ำล้างครกก่อนนะครับ เห็ดลมใส่เลยครับ ชะอมนะครับใส่เลยครับ ชุบก่อนครับ ปิดฝาครับ ได้ที่แล้วนะครับ แกงเห็ดลมแกงเห็ดลมใส่ผักนะครับ ชิมเอากันครับ อร่อยแล้วครับ แพ้ครับใส่ครับ ใบชะพลูนะครับผักแคหรือใบชะพลู ใส่ อร่อยมากครับ เรียบร้อย ฝาปิด เรียบร้อยครับ ตักใส่ถ้วยเลย ครับเรียบร้อยนะครับ แกงเห็ดลมใส่ ชะอม ใบชะพลูนะครับ อาหารเหนือแท้ๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ รสชาติอร่อยนะครับ อร่อยมากๆนะครับ ลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ยาก ทำกันง่ายๆกินกันง่ายๆอย่างนี้แหละครับชาวบ้านครับ ชาวบ้านครัวไม่หรูนะครับ ครัวเป็นดำดำดำมืดๆอย่างนี้แหละครับ ครับ ถ้าท่านชอบอาหารพื้นเมืองอร่อยๆนะครับ กดติดตามช่อง ครัวบ้านๆอาหารเหนือของผมได้เลยนะครับรับรองว่าทุกเมนูอร่อยทุกอย่างนะครับ สูตรนี้แหละครับอร่อยครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ